มิ่งเวอร์ชั่นใหม่ไปดูดำดงจ้ะ
อ๋อถึงว่าโอ้โหสบายกับถุงเท้า
ใช่จ้ะ
เป๊ะเลยลูก
ไออันดีๆก็ไม่จำแต่ลำพังชีวิตกูก็ทุเรศทุลังพอแล้ว
บอกฉัน
จะจะมาแต่งคือกูอีกชีวิต
กู I love ดำดง
กูว่าสบายแต่ถุงเท้าชุดนี้มันคุ้นๆแบบ
จาก ของใครตากอยู่กูเลยไปขโมยมานี่นะ
ของกูนี่แหละทั้งโรงไม่มีใครแต่งแบบนี้นอกจากกูน่ะ
วันหลังให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่แต่งด้วยได้ไหมจ๊ะ
อุ้ย เห็นทีว่าคงจะน่า
ออมมาต้อนรับก่อน
ใครมา
ไป ให้หมามาต้อนรับก่อนตอนเนี้ย
เจอทุกวันเจอทุกวัน
เคยมึงเหลือให้มันดีๆว่าจะคนสองคนไป เขาจีว่าเองมาไกลมาเล่นตอนนี้ก็ไม่มีใครดีจักคนเลยเดิมมึงตะกูน่ะ
มันต้องเป็นไปด้วยกันได้ รู้ไหม
มึงว่าลิเกก็นี่เขาจิแปลกใจกับเราสองคนไหม มึงตะกูน่ะมาจากที่เดียวกันกูยัง
ห่วย
เขาจะว่าเขาจะมองเรายังไงกูก็ว่าเนี่ย กู
มองกันทั้งโรงกูว่าเขาชินกับเราแล้วแหละ
ไม่ไม่
โอ๊ย อะไรเนี่ย ดง
เอ๊ะ
ดีเจมิง เอฟ ซี จ้ะ
เอาเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวเจมิ่ง
เจมิงฝากเพลงใหม่ด้วยไหมจ๊ะ
เอาด้วยฝากซิงเกิลเขาด้วยมีเพลงอะไรที่นี่
พี่น้องเอ้ยฝากซิงเกิลใหม่เจมิงด้วยนะจ๊ะแม่ค้าไล่หมาให้น้องแหน่
โอ้ชื่อเพลงไง
ฉันจ้ะ
ชื่อเอาเอางั้นร้องที่ร้องให้ฟังที่เอา
ได้จ้ะ
อืม
แม่ค้าไล่มาให้หนูแหน่ไอ้ดำมันแย่มันจำหนูก็บ่ได้ ไอ้ดำไอ้แดงและไอ้ได้ไอ้ดำไอ้แดงและบอกเลยมาจำหนูก็บ่ได้หนูเว้าไทยใส่มัน แกะมาเท่านี้จ้ะ
โอ้ย
มึงอย่ามาหน้าโง่หลาย มึงท่องสูตรคูณเป็นบ้างไหม
ส่วนคุณเจมิ่ง
โอ๊ ย เสียงมีแหบมีแห้งมั่งเลยเนาะ
เจมิ่งท่องสูตรคูณแม่ห้าหมื่นได้
ได้จ้ะ
จำได้เอาดิ
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสามเป็นหนึ่งแสนห้าห้าหมื่นสี่เป็นสองแสนห้าหมื่นห้าเป็นสองแสนห้าห้าหมื่นหกเป็นสามแสนห้าหมื่นเจ็ดเป็นสามแสนห้าห้าหมื่นแปดเป็นสี่แสนห้าหมื่นห้าเป็น เจ๊งงจัดเจ๊งง
ท่องแม่ห้าแสน
มึงไปห้าหมื่นเจ็ดแล้วมึงไปห้าหมื่นห้าทำไมที่นี่
เจ๊งงจ้ะ ตอนเรียนหนังสือก็ตกแล้วตกอีก
เออไม่เป็นไรมึงตะกูก็ตกพร้อมกันนี่นะ
ไปมึงเข้าไปเถอะทุกวี่ทุกวันเลยสันดานเลย กูซ้อมพัดลมยังไม่ปวดหัวทอเล่นกับมึงเลยนี่นะ
พระเสด็จพ่อ พระเสด็จแม่
อ้าว เจริญสุขเถิดจ้า
อืมมึงเมื่อเมื่อกี้มึงบอกว่าไงมึงจะให้พระเสด็จแม่และพระเสด็จพ่อแต่งเหมือนเรากันนั้นหรือ
ใช่จ้ะ
มึงอย่าเลยเถอะ
ทำไมจ๊ะ
พระเสด็จพ่อตัดไปไม่เป็นอะไรหรอกพระเสด็จแม่นะทุกวันนี้ขนาดไม่แต่งยังนั่งคุยคนเดียว
เอา
คุยคนเดียว
เลย
ไม่เถียงด้วย
จันเทวีเธอไปคุยคนเดียวที่ไหนกัน
จะคุยหน้ากระจกจะจะคุยตะไคร่จ้ะ คุยใหญ่เลยน่ะ
คุยยังไงล่ะลูก
เนี่ยเนี่ยจ้ะหนูหันไปเห็นพอดีเลยเพราะ
คุยตะไคร่วะ
หนูว่า หนูก็เลยวิ่งหนีเข้าในรถเลย
เอาหนูกลัวเหรอ
หนูกลัวเด็กอะไรแฝงพระเสด็จแม่ก็ไม่รู้นั่นน่ะนะ
โอ้โห
ทาปากแล้วมันไม่ได้ไง